สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยหนูน้อยตาวิเศษ วันนี้ครูนัทกับครูฟางจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการกำจัดขยะที่ถูกวิธี ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีคำคล้องจอง ขยะมาให้เด็กๆได้หัดท่องด้วยนะคะ ไปกันเลย คำคล้องจอง ขยะให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ เหม็นเหม็น ขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็น นี่เป็นของใคร หนูจ๋าวอนมาฝากไว้ เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ ลองมาท่องตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหม็นเหม็น ขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็น นี่เป็นของใคร หนูจ๋าวอนมาฝากไว้ เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ ขยะแต่ละชนิดมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน บางชนิดก็อาจจะทำลายได้ง่ายๆ บางชนิดอาจจะมีวิธีการทำลายที่ยุ่งยาก การกำจัดขยะที่ถูกวิธี จึงต้องศึกษาประเภทของขยะค่ะ หนึ่ง ขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหารและพืชผัก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก สอง ขยะรีไซเคิล หรือขยะที่สามารถนำไปขายได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติกโลหะ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิล และนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ สาม ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายยาก และไม่คุ้มค่าในการนำไปรีไซเคิล ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย สี่ ขยะพิษ หรือขยะที่มีพิษที่ต้องเก็บรวบรวม แล้วนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ การกำจัดขยะไม่ให้มี ก็คงกำจัดไม่ได้ เพราะในชีวิตประจำวันเราต้องใช้สิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค จึงจำเป็นต้องมีของเหลือทิ้ง วิธีจะทำให้ขยะไม่เป็นปัญหากับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมก็คือ การลดปริมาณขยะ การทำให้ปริมาณขยะที่จะทิ้งลดลง โดยการนำสิ่งที่เป็นขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์อีก หรือการลดปริมาณการใช้ และให้เหลือสิ่งที่จะทิ้งเป็นขยะจริงเพียงเท่าที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อื่นได้อีก ช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีตามจินตนาการพร้อมกับบอกชื่อผลงาน เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนัทกับครูฟางขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ